ครับสำหรับวันนี้ก็มาทำประตู บานเลื่อน หน้าบ้านกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาเพิ่มที่ล็อกสำหรับประตูบานเลื่อน ก็จะมี เป็น ที่คล้องกุญแจนะครับ เราจะยึดติดสองฝั่ง ส่วนตัวนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาดู วัสดุ ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลส ซื้อมาในราคาที่ประมาณสัก 50 บาท ต่อชิ้นนะครับ สำหรับเวลาล็อกเราก็ คล้องแม่กุญแจได้เลยนะครับ สำหรับ ตัวนี้วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียม ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมก็จะเจาะทะลุ มาถึงฝั่งนี้ แล้วก็ทำการยึดน็อตยาวทะลุเข้าถึงด้านในนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะแต้ม เชื่อมแต้มเอาไว้นะครับ กัน ว่าหัวจะเป็นหัวด้านนอกจะเป็นหัวแฉก สามารถใช้ไขควงขันได้ แต่ว่าผมจะเชื่อมแต้มไว้ไม่ ให้ขันได้ สำหรับ ใครที่อยากจะทำตามก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากก็มีสว่าน หนึ่งตัวดอกไขควง แล้วก็ดอกสว่าน แล้วก็น็อตครับ แล้วก็ ที่ล็อก